แล้วก็ยังเป็นธรรมเนียมอยู่นะครับผู้ชมที่เราจะต้องรีวิวซอฟต์แวร์ของตัวโทรศัพท์ด้วยนั่นเองนะคะ ล่าสุดนะคะ realme UI นะคะเวอร์ชัน 3.0 นั้นได้ออกมาอาละวาดเรียบร้อยแล้วนั่นเอง และก็ยังมาพร้อมกับ Android เวอร์ชัน12 อีกด้วยนะคะ วันนี้เราใช้ตัวของ Realme 9 Pro นะแล้วก็มีตัวของ 9 Pro Plus เนี่ยเป็นตัวทดสอบนั่นเอง ในขณะที่ตัวเราเนี่ยนะคะก็คือเป็นคนที่ใช้Realme GT Master Edition อยู่อย่างเป็นทางการนะคะ หลายๆคนอาจจะไม่ทราบเลยว่าเป็นเรื่องจริงหรือเปล่านะคะทำไงถึงจะเชื่อดี เดี๋ยวเราเปิดรูปผ่านๆให้ โอเค คุณผู้ชมเชื่อหรือยัง โอเคนะ ประมาณนี้ก่อนละกันอ่ะเอาว่าเบื้องต้นเนี่ย เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับ realme UI เวอร์ชัน3.0 ให้เต็มที่กันเลยดีกว่านะคะถ้าทุกคนพร้อมกันแล้ว Intro มา
面白い明るいかわいいモダン。
เริ่มต้นจากหน้าตาก่อนเลยก็แล้วกัน ใครที่เปิดมือถือ Realme มารอบนี้เนี่ย ก็จะต้องรู้สึกเลยว่าพี่หน้าตามันเหมือนเดิมเลยว่ะ จริงๆแล้วเนี่ยมันก็คล้ายเดิมมาก ตัว Realme เองเนี่ยนดุจคิดว่าเขาก็ไม่ได้อยากเปลี่ยนในตัวของ UI มากสักเท่าไหร่เหมือนกัน คราวนี้มันเปลี่ยนยังไงบ้างอะ ดูเทียบกับตัวเก่าคุณดูนะ มันต่างกันจี๊ดหนึ่งนะคะ อย่างเช่นตัวแกลเลอรี่เนี่ยโอ้โหคือถ้าไม่มาจ้องใกล้ๆนะ คุณจะไม่เห็นเลยว่าตัวแกลเลอรี่ของตัวนี้เนี่ยจะมีสีข้างๆภูเขาเพิ่มขึ้นอีกนิดนึงนะคะ เพื่อให้มันเกิดเหมือนกับมิติขึ้นมา เท่านั้นเองนะคะ แทบจะเอาตรงๆดูแทบไม่ออกกันเลยทีเดียวนะคะว่ามันต่างกันนะพูดตรงๆนะ มันเปลี่ยนน้อยมากๆ แต่ว่าก็เปลี่ยนนะ ไม่ใช่ไม่เปลี่ยน มันเปลี่ยนน้อยมากๆ คราวนี้พอหน้าตามันเนี่ยมีการเปลี่ยนไปนิดหน่อยเนี่ยเราก็จะรู้สึกว่าเอ๊ะ แล้วมันเปลี่ยนอะไรอีกนะคะ ด้านบนเนี่ยเราจะให้ดูนะคะ เนื่องจากว่าตัว realme UI เวอร์ชัน3เนี่ย หรือว่าตัวทางซ้ายเนี่ย มันจะเป็น Android เวอร์ชัน12 ประเด็นก็คือว่าพอมาเป็น Android เวอร์ชัน12 ปุ๊บเนี่ย มันก็จะได้ฟีเจอร์ของ Android เวอร์ชัน12 มาด้วย อย่างตัว Control Center ด้านบนเนี่ย จะเห็นว่าสิ่งที่แตกต่างกันเลยก็คือตัวนี้กลับมาเป็นแบบเต็มจออีกครั้งหนึ่ง ในขณะที่ตัว realme UI เวอร์ชัน2 ตัวเก่าเนี่ยนะคะ จะแบบมีขอบขอบอยู่ ซึ่งถ้าถามเรานะคะ เราชอบตัวเก่ามากกว่า เพราะว่าเรารู้สึกว่ามันยังพอมีพื้นที่ว่างๆอยู่ นี่เห็นไหมการแจ้งเตือนปกติดีนี่จะเตือนต่อหน้าเลย เราจะเห็นว่าตัวเนี้ยมันจะมีขอบด้านข้างอยู่ ซึ่งเรารู้สึกว่ามันดูหรูหรา แล้วก็ดูเรียบร้อยกว่า แต่ในขณะเดียวกันใน Android เวอร์ชัน12 เนี่ยเรารู้กันอยู่แล้วว่าสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปก็คือว่าเขาจะแบ่งการแจ้งเตือนเนี่ยออกเป็นโซนๆแบบนี้นะคะ 1 แยกแยกแยก ในขณะที่ Android เวอร์ชัน11 เนี่ยนะคะ หรือว่าในตัวของ realme UI เวอร์ชันเก่าเนี่ยมันก็จะติดกันแบบนี้เนาะถ้าถามเรานะเราอยากให้มันมารวมร่างกันถ้าถามเรานะ คราวนี้เรามาดูด้านบนนิดนึงนะคะ ด้านบนเนี่ยจะเห็นว่าตัวใหม่จะมีความโปร่งแสงทะลุไปด้านหลังนะคะที่ตัวเก่าเนี่ยมันจะทึบไป ยังไงเราก็ยืนยันว่าเราชอบตัวเก่ามากกว่า อันนี้แล้วแต่คนชอบจริงๆ คราวนี้เราไปที่ Dark Mode นิดนึง ในตัวของ Dark Mode เนี่ยทั้ง 2 ตัวเนี่ยสามารถใช้งานได้นะคะ ทั้งคู่เลย และเราก็จะเห็นว่าตัวไอคอนของตัวเก่าเนี่ยมันจะมีความเล็กกว่านะคะเล็กน้อย แล้วก็ตัวใหม่เนี่ยมันจะมีแบบไอคอนที่ค่อนข้างใหญ่กว่า อันนี้อยู่ที่มุมมองนะ แต่ถ้าถามเราเรายังชอบตัวเก่ามากกว่า เราอาจจะเป็นคนที่ชอบอะไรที่แบบเป็นพื้นที่กว้างๆ แล้วก็มีไอคอนเล็กๆ ตาม รูปแบบของ minimal style นะ โอเค คราวนี้ตัวของเวลานะคะ Media Output นะคะ ตรงนี้เพิ่มขึ้นมาแล้ว นี่ก็คือแบบพวก Android 12 มันจะเป็นแบบนี้นะ ถ้าจำไม่ผิดนะ เหมือน Samsung ก็เป็นอย่างนี้เหมือนกัน แล้วก็ตรงนี้นะคะก็จะเป็นแบบนี้เราชอบตัวเก่ามากกว่านะ อันนี้ถ้าเป็นตรงนี้นะคะ โอเค ส่วนเรื่องการแจ้งเตือนในปกติทั้งคู่นะ โอเค เดี๋ยวเราไปลุยกันต่อดีกว่านะคะ สิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปอีกก็คือในตัวของหน้าตาภายในตัวเครื่องนะคะ ซึ่งเราจะเห็นว่าเขามีการปรับเปลี่ยนนะคะในเรื่องของไอคอนที่จากที่มันเป็นแบบอย่างเงี้ยแบบมินิมอลแบบที่มันโปร่งๆหน่อย ก็กลับมานะคะใช้ในตัวของไอคอนที่เราเคยเห็นมาก่อนหน้านี้ถ้าเราจำไม่ผิดนะ ก็คือไอคอนที่เน้นความสดใสสนุกสนาน ซึ่งจริงๆแล้วไอคอนแบบนี้เนี่ยมันคือไอคอนแบบ Color OS 12 ซึ่งถ้าเกิดว่าใครที่ใช้ Color OS อยู่เนี่ยจะรู้ว่ามันเหมือนกันเลยนะคะ ก็อย่างว่าเนาะมาในแนวเครือเดียวกันนะคะ แต่ว่าจะมีความแตกต่างนิดนึงก็คือ Color OS เนี่ยมันจะไม่ได้ใช้สีสันที่ฉูดฉาดมาก แต่ว่า Realme เนี่ยจะใช้สีสันที่ฉูดฉาดกว่า สาเหตุเท่าที่เราลองอ่านมาเนี่ยเขาบอกว่าไอตัวสีสันสดใสแบบนี้เนี่ยมันมาเพื่อที่จะให้ดูสดใสขึ้น ดึงดูดกลุ่มวัยรุ่นได้มากขึ้น ดูใหม่เอี่ยมมากขึ้นนั่นเอง อันนี้อยู่ที่มุมมองว่าจะชอบแนวไหนมากกว่ากัน แต่ถ้าถามเราเราว่าอันไหนก็ได้ถ้าเป็นอันนี้นะคะ โอเค เราไปต่อกันเลยดีกว่าเนาะสำหรับเรื่องไอคอนที่เปลี่ยนไปแล้วเนี่ย จริงๆแล้ว user interface เนี่ยก็มีการเปลี่ยนแปลงหลากหลายอันเหมือนกันนะคะ เราจะเริ่มจากตัวของ special features ก่อนนะคะ special features เนี่ยก็จะมีตัวของ flexible windows นะคะ หรือว่าตัวหน้าต่างลอยนั่นเอง เริ่มจากการแบบที่เขาก็จะสอนเรานะคะว่าเราเปิดจาก smart sidebar ตรงนี้ออกมาก็ได้นะคะ คืออันนี้กดปุ๊บเนี่ยเป็น pop up แน่นอนเป็น floating window แน่ๆนะคะ การใช้งานเนี่ยจริงๆแล้วมันก็ใช้งานยากง่ายแตกต่างกันออกไปนะคะ อันนี้แล้วแต่มุมมองคนนะคะ ก็จะมี resize window multi windows นะคะ แล้วก็มี drag มันจะมีสอนหมด อันนี้คือถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยเวลาใช้พวกนี้แล้วเราอยากจะลองใช้ดูเนี่ย ก็คือเข้ามาตรง tutorial ตรงนี้ได้นะคะ แล้วเขาก็จะสอนเราทั้งหมดเลยนั่นเองนะคะ ก็น่าจะเป็นตัวเลือกที่ดีมากๆ แล้วก็แชร์ไฟล์นะคะ เขาบอกว่าให้เราเนี่ย ลากนะคะ รูปอ่ะสมมุติเราจะลากรูปไปใช่ไหมหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะลากเขาออกมาเห็นไหมคะ เราจะทำการทดสอบให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะคะ อย่างแรกก็คือเราเปิด pop up ขึ้นมาเป็น pop up Windows แบบนี้ใช่ไหมหลังจากนั้นเราก็เปิดแอปที่เราต้องการจะทวิตหรือว่าใช้งานรูปก็ตามแต่นะคะ แตะเข้าไปปุ๊บนะคะ แตะค้างไว้มันจะขึ้นว่าเลือกใช่ไหมคะ หลังจากนั้นแตะเขาค้างไว้แบบนี้ค่ะ มันจะกลายเป็นภาพออกมา แล้วเราก็ไปวางตรงนี้ปุ๊บเขาก็จะถามเราว่าคุณจะใช้ภาพนี้ทำอะไรในนี้เราก็บอกเราก็จะทวิตจบนะคะดังนั้นตอนนี้เนี่ยเราจะเห็นได้ว่ารูปเนี่ยถูกอัปโหลดขึ้นไปนะคะบนแอปพลิเคชัน Twitter เนี่ยเรียบร้อยแล้วนั่นเอง เป็นไง เจ๋งไหมโอ้โห สบายนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งฟีเจอร์ที่เราคิดว่าหลายๆคนอาจจะไม่ทราบและเรารู้สึกว่ามันก็ดีเหมือนกันนะคะ ไปลุยกันต่อ แต่ต้องบอกก่อนนะคะว่าบางฟีเจอร์เนี่ยเราก็อาจจะไม่รู้นะคะว่ามันมีหรือเปล่าในตัว UI 2.0 เพราะบางตัวเนี่ยมันก็ไม่อยู่ในเมนูเดิมแล้วเราก็หาไม่เจอด้วย แต่เป็นว่าตรง Special Features เนี่ยเราสามารถเล่นอะไรได้หลายอย่างมากนะคะ มี Smart Sidebar นะคะ มี Kids Space แล้วก็มี Simple Mode นะคะ Simple Mode ก็คือโหมดคนอายุเยอะนั่นแหละนะคะ ก็จะกลายเป็นแบบตัวใหญ่ๆนะคะ ทุกอย่างมองเห็นชัดๆ อะไรแบบนี้นะคะ มี Gesture and Motions นะคะอันนี้ก็จะมีพวก Screen Off Gesture นะคะต่างๆนานาโอเค เบื้องต้นนะคะในตัวของ UI หน้าตาก็จะอยู่ประมาณนี้นั่นเองนะ เป็นไงบ้างคุณผู้ชมชอบกันหรือเปล่าสำหรับตัวหน้าตา UI ต่างๆอ่ะเดี๋ยวเราไปเรื่องต่อไปกันนะคะ อย่างที่บอกเลยนะคะว่ารุ่นนี้เนี่ยจะมาพร้อมกับ Android version 12 นะคะ ดังนั้นอันนี้จะค่อนข้างเหนือกว่า Color OS ที่ยังคงเป็น ในตัวของ Android version 11 อยู่ นั่นเอง ซึ่งเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมถึงเป็นอย่างนั้น ส่วนรุ่นที่จะได้รับการอัปเดตนะจริงๆเขาบอกว่า GT Master จะได้รับตั้งแต่ปลายปีที่แล้วแล้วนะ แต่ว่าก็ยังไม่ได้ เพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่าตัวนี้เพิ่งจะมาเปิดตัวเป็นทางการจริงๆก็สักพักหนึ่ง เอาเป็นว่าในเมืองไทยเนี่ยยังไม่ได้นะคะ ยังไม่ได้ในส่วนนี้ ก็ยังมีตัวของ RAM expansion อะไรเหมือนเดิมเนาะ คราวนี้มาถึงตัว Personalize นะคะ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของ Android เวอร์ชัน12 แล้วก็มันก็มาอยู่ใน realme UI เวอร์ชัน3.0 เช่นกันนะคะ การปรับเปลี่ยนไอคอนนะคะ อย่างที่เราได้เห็นตั้งแต่แรกแล้วว่าไอคอนของเราเนี่ยปรับเปลี่ยนเป็นรูปเนี่ยได้หลากหลายมาก เราจะใช้เป็นแบบ material style แบบสี่เหลี่ยมๆก็ได้ แบบ pebble นะคะ ก็คือกลมๆหน่อย อันนี้นึกถึงมีโกเลย ทันไหมใครทันมีโกบ้างนะคะ แล้วก็จะแบบปกติเรารู้จักกันนะคะ แบบกลมๆ ในตัวของ custom เนี่ยนะคะ ก็จะมีรูปแบบ shape ให้เราเลือกเนี่ยหลากหลายมาก ตั้งแต่หกเหลี่ยม สี่เหลี่ยมมนๆหน่อยอะไรอย่างนี้อ่ะแล้วแต่คนชอบนะคะ แล้วก็ยังสามารถดึงไอคอนให้เล็กให้ใหญ่ได้นะคะ อันนี้คือเอกลักษณ์เลยนะคะที่สามารถปรับแต่งได้ในจุดนี้ ปรับ Quick Setting ได้ว่าคุณอยากจะให้ Quick Setting เนี่ยเป็นรูปอะไร อาจจะเป็นสี่เหลี่ยม อาจจะเป็นสี่เหลี่ยมที่ตัดขอบอ่ะไม่รู้จะเรียกว่าอะไรดีนะฮะทรงหน้าต่างทรงอะไรแบบนี้เนี่ยก็สามารถปรับเปลี่ยนได้ตามที่เราชอบนะคะ รวมถึงตัวของ wallpaper เนี่ยน่าสนใจอยู่ตัวหนึ่งนะคะ ก็คือตัวที่เป็น inventive wallpaper ตัวนี้นะคะ ก็คือการสร้าง wallpaper ขึ้นมาจากรูปของเรานะคะอาทิเช่นเราเอารูปถ่ายขึ้นมา 1 รูปนะคะ อย่างเช่นรูปเราเป็นต้นอ่ะรูปเรามีสีอะไรบ้าง มีสีน้ำตาล สีขาว สีแดงนะคะ เรากดไปปุ๊บเนี่ย มันก็จะทำการสแกนแม่สีละปรึ้งออกมานะคะ ก็จะได้โทนสีออกมา นอกจากนั้นเนี่ยเรายังสามารถปรับนะคะเลือกในรูปแบบกราฟฟิตี้นะคะไม่รู้เรียกว่ากราฟฟิตี้หรือเปล่านะเอาเป็นว่าเลือกได้หลากหลายรูปแบบก็แล้วกันนะคะโอเคแต่ถ้ากด apply ตัวเครื่องของเราเนี่ยก็จะเปลี่ยน wallpaper เนี่ยมาเป็นหน้าตาแบบนี้ค่ะ ส่วนอีกหนึ่งอย่างที่ตัวเครื่องนี้ไม่มีนะคะ เพราะว่ามันจะอยู่บนหน้าจอแบบพวก OLED เท่านั้นนะคะ ก็คือในตัวของ Always on Display นั่นเอง อันนี้คือ Realme 9 Pro Plus นะคะ 5G ก็คือตัวดีเลยแหละ ตัวดีเลย คราวนี้มาที่ตัว Personalize นะคะ จะเห็นว่าจะมี 1 เมนูที่โผล่ขึ้นมาแล้วก็คือ Always on Display นะคะ เข้าไปปุ๊บเนี่ยจะเห็นว่าจะมี หน้าตาของ Always on Display เนี่ยหลากหลายแบบมาก จะเป็นเรียวเหมียวแบบดูดุดันเท่ๆก็ได้ หรือจะเป็นเรียวเหมียวเวอร์ชันน่ารักสดใสเนี่ยก็ทำได้เช่นกันนะคะ แล้วก็มีหลากหลายอันนะคะ ให้เราเลือกสรรแล้วก็ใช้งานกัน แต่ว่าที่เป็นไฮไลท์เด็ดนะคะ ก็คือตัวของ Portrait Silhouette นั่นเอง ตัวนี้เนี่ยจะสามารถเปลี่ยนภาพเนี่ยให้กลายเป็น Silhouette ได้ แต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าจะใช้หลักๆเนี่ยนะคะจะเป็น Portrait เท่านั้นนะคะ งั้นเดี๋ยวเราจะส่งภาพข้ามไปแล้วกันเนาะ ซึ่งการส่งภาพข้ามมาเนี่ยตั้งใจนะที่จะไม่มีเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่ามันมีตัวที่เราอยากให้คุณผู้ชมเนี่ยได้รู้กันด้วย1อันนะคะ ก็คือเวลาเรากด send ภาพไปนะคะแบบนี้เนี่ยจะเห็นว่า 2 ตัวนี้เนี่ยจะถ้าเกิดว่าตัวนี้มันจะมีตัว privacy ถ้าเกิดว่ารูปนี้เป็นรูปที่เราถ่ายเองเป็นรูปที่เราถ่ายเองเนี่ยนะคะมันจะมีพวกค่าของพวก shutter speed ISO สถานที่แล้วก็เวลาถูกต้องไหมเนี่ยเราถ่ายให้ดู อ่ะ นะคะพวกนี้เวลาเราถ่ายปุ๊บมันจะเป็นยังไงดูกดปุ๊บนะคะจะมี privacy protection เนี่ยโผล่ขึ้นมาทันทีนะคะดังนั้นตรงนี้เนี่ยเราสามารถกดเข้าไปเนี่ยจะเห็นว่าสามารถ remove ตัวของ location ก็ได้ เพื่อไม่ให้เขาเห็นพวกไฟล์ exif ไฟล์ของเราทั้งหมดนะคะหรือจะเป็น remove other property นะคะ shutter speed ISO aperture phone model เนี่ยสามารถที่จะออกได้ทั้งหมดเราตั้งใจจริงๆที่จะมาส่งรูปให้นั่นเองนะคะอ่ะงั้นเดี๋ยวเราจะทำการส่งรูปไปแล้วกันนะคะซึ่งเรามี realme Share นะคะ realme Share เนี่ยมันจะมีการกำหนดค่าของสถานที่ด้วยเห็นไหม approximately ก็คือโดยประมาณ approximate ก็คือเอาแบบแค่คร่าวๆ ไม่ต้องเจาะลึกเฉพาะเจาะจงเท่านั้นนะคะ ในขณะที่เราใช้แอปพลิเคชัน อันนี้ดีมาก เพราะว่ามันทำให้เราเนี่ยไม่สามารถถูกระบุตัวตนลงไปได้แบบแม่นยำซะทีเดียว อันนี้เนี่ยจะเป็นเรื่องดีมากๆ ดังนั้นใครที่ serious นะคะในเรื่องของความเป็นส่วนตัวเนาะ เราก็สามารถมากำหนดตัวของค่าตรงนี้ precise เนี่ยหรือว่าความชัดเจนลงไปได้ ในตอนที่เราแชร์นั่นเองนะคะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราจะแชร์ผ่าน realme Share นะคะ ซึ่งตัวนี้เราก็จะต้องเปิด realme Share เช่นกันนะคะป๊าบพอให้ นะคะอ่ะเหมือนกันมันก็จะขึ้นเลยนะคะ เราก็อนุญาตให้เขาหลังจากนั้นเขาก็สั่งให้เราเนี่ยไปเปิดไว้ตลอดเวลานะคะ โอเค เราจะส่งผ่าน realme Share ไป ตอนนี้ก็เจอเรียบร้อยนะคะ กด realme Share ปุ๊บ เดี๋ยวเครื่องนี้ก็จะขึ้นนะคะ กด accept นะคะ ปั้งเรามาว่าเสร็จแล้ว นะคะ มันเร็วมากนะคะ เครื่องเนี่ยมันเร็วมาก โอเค เราได้รูปแล้ว คราวนี้เราไปที่ always on display อีกครั้งหนึ่งนะคะตรึง personalizations นะคะ แล้วก็ always on display แล้วก็เลื่อนไปที่คำว่า portrait silhouette นั่นเองนะคะตรึบตรึบแบบนี้ หลังจากนั้นเขาจะทำการ generate นะคะ หรือว่า ทำการสร้างภาพนั่นเอง เรากด generate ตึ้งหนึ่งครั้งนะคะ ก็จะเป็นการเปลี่ยนนะคะรูปของเราเนี่ยให้กลายเป็นลายเส้นนั่นเอง มาแล้วมีการ detect แล้วเรียบร้อยออกมาเป็นลายเส้นนะคะ และเราก็สามารถใช้เขาเนี่ยเป็น always on display ได้เลยเช่นกันค่ะ นี่เป็นไง ไม่รู้เท่หรือเปล่าอะแต่รู้สึกว่าโอเคก็เป็นอะไรที่โอเคนะ เอาแล้วนี่เปลี่ยน wallpaper ให้ฉันด้วยเลยเนี่ย โอเค เปลี่ยนว่าจะได้เขาเรียกว่าเชื่อมต่อหากันไงใช่ไหมต่อมาก็จะเป็นจุดขายสำคัญนะฮะของ Realme ทั้ง2รุ่นเลยนะคะก็คือมีโหมด Street ใช่ไหมซึ่งโหมด Street เนี่ยนะคะมันไม่ได้เป็นแค่การถ่ายรูป Street ให้เราสวยๆที่เราได้เห็นในรีวิวเท่านั้นแต่ว่าเรายังสามารถที่จะใช้ตัวชัตเตอร์เนี่ยนะคะเป็น Peak and Zoom แล้วก็ Control ต่างๆได้อาทิเช่นถ้าเราแตะเขาค้างไว้จะเห็นว่าจะมีการ zoom in ค่ะ zoom in เข้าไปก็ลากเข้าไป zoom out นะคะลากออกมาอันนี้ทำให้เราเนี่ยสะดวกสบายมากๆในการถ่าย street ต่างๆนะคะอันนี้คือจะเป็นระยะโฟกัสนะคะจะโฟกัสใกล้หรือจะโฟกัสไกลเนี่ยก็ใช้วิธีลากได้พอชัดปุ๊บเนี่ยเราไม่ต้องไปนั่งกดชัตเตอร์นะกดปล่อยปุ๊บโป๊ะชัดทันทีนะคะอันนี้จะเป็นฟีเจอร์ในโหมด street นะคะที่ใส่ลงมาใน Realme ทั้ง2รุ่นทั้งตัว 9 Pro แล้วก็ตัวของ 9 Pro Plus นะคะสามารถใช้งานได้ทั้ง 2 รุ่นเลยต่อมาก็คือเรื่องของความปลอดภัยนะคะหรือว่า privacy นั่นเองเราเข้าตัว Phone Manager ไปนะคะแต่ถ้าที่ไปที่คำว่า privacy permissions นะคะก็คือตัวการรักษาความปลอดภัยของเราไปที่คำว่า privacy dashboard นะคะอันนี้จะบอกเลยว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยในตัวที่ใช้ location ของเราหรือว่าระบุตำแหน่งของเราเนี่ยมีแอปพลิเคชันอะไรบ้างนะฮะ used by two apps กดดูได้เลยนะคะว่าเป็นแอปอะไรบ้างและใช้ตอนเวลากี่โมงบ้างนะคะคืออันนี้คือโคตรโหดเพราะว่านี่คือสุดยอดมาก detail ละเอียดมากนะคะแล้วก็ตัวแคมราเนี่ยถูกใช้โดยแอปอะไรใช้ตอนกี่โมงบ้างอันนี้คือละเอียดมากนอกจากตัวนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยเราจะเห็นว่ามีตัวของ permission manager นะคะตัวนี้เราก็สามารถดูได้หมดเลยว่าเราเนี่ยต้องไปถูกใช้ในตัว permission อะไรบ้างรวมถึงการปิดกล้องทั้งหมดสมมุติว่าคุณเนี่ยอาบน้ำแต่คุณอยากจะดูทีวีซึ่งไม่ใช่เรื่องผิดมันเป็นสิทธิ์ของเราเราอาบน้ำเราก็ต้องถอดเสื้อผ้าใช่ไหมแล้วเราอยากจะดู YouTube ไปด้วยหรือว่าติดตามไลฟ์ไปด้วยเนี่ยคุณปิด Camera Access เลยปิดปุ๊บเนี่ยจะไม่มีแอปพลิเคชันไหนสามารถใช้งานกล้องได้เลยแม้แต่ตัวเดียวแม้แต่ตัวเดียวก็ไม่ได้อาทิเช่นถ้าเป็นรุ่นที่มีสแกนใบหน้าใบหน้าก็สแกนไม่ได้นะบอกไว้เลย Microphone Access นะคะเผื่อคุณกำลังนินทาใครอยู่แล้วรู้สึกว่าไม่ปลอดภัยคุณปิดทันทีหายเรียบไม่เหลือเลยแม้แต่อย่างเดียวอันนี้คือดีมากนอกจากนั้นนะคะเขายังใส่ตัวของ System Cloner มานะคะก็คือตัวนี้เนี่ยจะเป็นการทำคล้ายๆกับ Second Space อะเราพูดกันง่ายๆเหมือน Second Space นะคะ1 2 3 4 5 6 มันให้ใช้ปะเนี่ย1 2 3 4 5 6เดี๋ยวจำไม่ได้ไม่ใช่หรอกนะคะโอเคคราวนี้เขาจะทำการสร้าง System Clone ขึ้นมา Set Password นะคะ1 2 3 4 5 6 ก็เหมือนกันอะจำไม่ได้ เหมือนกันอีก เอาเป็น 147258 แล้วกัน 147258 โอเคนะก็เป็นการสร้าง password นะคะเข้าไปที่ System Clone อันนี้ก็เผื่อว่าเพื่อนขอยืมโทรศัพท์ เรานะคะเราก็สามารถที่จะเอาเครื่องเนี่ยนะคะให้เข้าไปได้เลยในรูปแบบนี้นะคะหลังจากนั้นมาดูกันว่าตัว System Clone นั้นจะเป็นอย่างไรบ้างเมื่อเข้า System Clone ปุ๊บจะเห็นว่า1ละ wallpaper ที่เราเคยใช้เอาไว้เมื่อกี้ไม่มีแล้วนะคะแล้วก็ตัวของ Gallery ต่างๆนะคะ ก็จะไม่มีเช่นกันนะคะ ก็จะเป็นการไม่ส่งต่อกันเนาะไม่ส่งต่อกันนั่นเองโอเคไหมส่วนเวลาออกนะคะ ก็ปัดข้างบนลงมานะคะ แล้วก็ back to main system นะคะ ก็จะทำการกลับไปนะคะที่หน้าจอหลักของเรานั่นเองเนาะอันเนี้ยเราชอบนะ เรารู้สึกว่าความ privacy ของตัวของ realme UI รุ่นใหม่เนี่ยมันให้ความรู้สึกที่ดีมากๆนะคะโอเค ในส่วนของ ColorOS เนี่ยก็ต้องมีคนถามแหละจริงๆแล้วก็จะทำได้คล้ายๆกัน แต่ว่า ColorOS ที่เป็นเวอร์ชัน11 เนี่ยบางทีมันอาจจะขาดบางอย่างไปเช่นกันนะคะ เพราะว่ามันก็ยังเป็น Android เวอร์ชัน11 เนาะโอเคไหมอ่ะโดยรวมๆนะคะก็เราก็จะเห็นแล้วว่าการใช้งานต่างๆนั้นเป็นอย่างไร รวมถึงในรอบใหม่เนี่ย realme เนี่ยเขาทำ PC Connect มานะคะ ก็คือจะทำให้เราใช้งานร่วมกับตัวของแล็ปท็อปของ realme ได้นะคะเป็นอย่างดี อันนี้ก็จะทำแบบเหมือนกับเอาหน้าจอขึ้นไป ซึ่งอันนี้มันจะเคยเกิดขึ้นกับพวก Samsung DeX หรือว่าพวกหัวเว่ยมาแล้วนะคะ อันนี้ก็ถือว่าพัฒนาในเรื่องของซอฟต์แวร์มาได้ไกลมากๆ อีกหนึ่งจุดที่เราเห็นเลยว่าเขาพยายามจะขายตัวของ Control Center นะคะก็คือตัวของ Device Control ตัวนี้นะคะ Device Control เนี่ยเราคิดว่าเนี่ยเนื่องจากว่าเราไม่เคยใช้นะ แต่เราคิดว่ามันคือตัวคุมระบบ Ecosystem ของ Realme แน่ๆ อันนี้ก็เดี๋ยวเรารอดูกันต่อไปในอนาคตแล้วกันว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ในตัวของโหมดเกมเนี่ยนะคะก็จะมีตัวการบอกอุณหภูมิของตัวเครื่องด้วยนะคะ แล้วก็มีบอกเวลาบอกแบตเตอรี่นะคะ แล้วก็มีพวกเกม focus mode ต่างๆนะคะ มี System Status นะคะ บอกค่า FPS GPU และ CPU และนี่คืออะไรที่เป็นระดับแบบเหมือน gaming phone ดีๆเลยนะคะ เราว่าค่อนข้างปราณีตมากๆนะในการทำซอฟต์แวร์ครั้งนี้นะคะของทาง realme UI เนี่ยคือมันทำให้เรารู้สึกว่าเราซื้อเครื่องหนึ่งไปเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องไปซื้อ gaming phone ก็ได้ แต่ว่าคุณจะได้รับประสบการณ์ในการดู FPS แบบเดียวกับ Gaming Phone ซึ่งเนี่ยมันคือดีมากๆนะคะ เรื่องสุดท้ายนะคะก็คือเรื่องที่ลืมพูดไปเลยเพราะมันเป็นของ Android เวอร์ชัน12 เนาะก็คือการเปลี่ยนรูปแบบของสีต่างๆนะคะให้ออกมาเหมาะสมกับเรา อันนี้เนี่ยสมมุติเราใช้ wallpaper สีนี้ใช่ไหมเขาก็สามารถที่จะใช้ AI เนี่ยช่วยคิดได้ด้วยนะว่าเราอยากจะได้สีอะไรบ้าง ซึ่งอันเนี้ยเราสามารถลากสีได้ด้วยเห็นไหมลากเลยว่าอยากได้สีอะไรบ้างสมมุติเราได้สีนี้กดโอเคปุ๊บเขาก็จะปรับ สีมาให้กับเรา และข้างบนเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนสีไปเรียบร้อยแล้ว โคตรเท่เลย เรารู้สึกว่าโอ้โหมันมีความละเอียดในการออกแบบค่อนข้างมากจริงๆมันมาจากฟีเจอร์ของ Android 12 ด้วยแหละ นอกจากนั้นเนี่ยเวลาเราเปลี่ยนตัวของ Color ใช่ไหมนอกจากตัวของด้านบนจะเปลี่ยนแล้วเนี่ย ด้านล่างเนี่ยก็เปลี่ยนหมดเลยเหมือนกัน เป็นไง โอเคไหม ดังนั้นอันนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นการตกแต่งตามแบบฉบับของเราก็แล้วกันนะฮะว่าเราเนี่ยต้องการแบบไหนโอเคไหมทั้งสองรุ่นก็จะมีจุดขายที่แตกต่างกันนะคะสำหรับ Realme 9 Pro ตัวนี้เนี่ยนะคะเราว่าถ้าจะเอามาเล่นเกมเนี่ยจริงๆแล้วถ้าเป็น 695 นะถ้าเป็น 695 นะเราคิดว่าเป็น 695 ที่อาจจะเล่นเกมไม่ค่อย smooth เท่าไหร่ถ้าเทียบกันกับพวกหลายๆเจ้าที่ออกมาตอนนี้เนี่ยเราว่าอาจต้องอัปเดตแก้ต่อไปซึ่งล่าสุดเราอัปเดตไปแล้วนะ 695 ตัวเนี้ยอาจจะไม่ได้ smooth มากก็คือปานกลางหน่อยแต่ถ้าเกิดคุณได้เล่นอีกยี่ห้อหนึ่งที่เราเคยรีวิวไปก่อนอันนี้เป็น Gaming Test เนี่ยคุณจะรู้ว่ามันเป็น 695 ที่ลื่นมากกว่าที่เราคิดเยอะมากๆตัวนี้อาจต้องไปอัปเดตแก้ซอฟต์แวร์มานิดนึงนะคะรู้สึกว่ามันกึกกึกกักกักอยู่เหมือนกันในแอนิเมชันในตัวการเล่นเกมอะไรแบบนี้ในตัวของ 9 Pro นะคะตัวนี้มัน 999 ราคาเริ่มต้น ซื้อตัวแรม 6 ก็พอนะคะไม่ต้องซีเรียสมาก ส่วนตัวนี้เนี่ยเริ่มต้นที่ 12999 Dimensity 920 นะคะ ลื่นไหล flow มากนะคะ แล้วก็ราคาเนี่ยไม่แพงเลยมี OIS กันสั่นให้กับเรานะคะ งานวิดีโองานภาพต่างๆเนี่ยต้องบอกว่าออกมาดีมากๆเลยทีเดียว ทั้ง 2 รุ่นนะคะ ถูกขับเคลื่อนด้วย realme UI 3.0 นะคะ และคลิปนี้ไม่มีสปอนเซอร์ค่ะ ผมว่าทุกคนจะสนุกกับคลิปนี้นะคะ เจอกันใหม่เทปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับเราด้วยสำหรับวันนี้หลับฝันดีราตรีสวัสดิ์โอยาสมิค่ะ บ๊ายบายไปแล้ว